สวัสดีครับ สวัสดีซีสนเป็นพนักงานที่น้องอุ๋งอิ๋งครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนครับ นี่ครับผมบริเวณข้างบ้านอีหลา กับ ทุ่งนาครับผม กับบรรยากาศการแคมปิ้งของ พ่อพ่อแม่แม่ครับ เนี่ย ตอนนี้ก็คือ เรียกได้ว่ามากันเยอะแล้วว่าซั่นเถาะมากันหลายแล้วครับ เนี่ย ตั้งแคมป์กันนะครับ เอารถลงมาจอด ข้าง ในทุ่งนาครับพี่น้อง แล้วก็ ตั้งเต็นท์แคมปิ้งกันครับผม นี่ครับ หลายเต็นท์ครับผม มื้ออื่นครับ 31 ธันวาคม 2567 ครับผม อย่าลืมอย่าพลาดครับ งานอยู่ที่ บ้านหนองคูครับผม ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัด ศรีสะเกษครับพี่น้อง บ้านหนองอิงเองครับ ก็มาร่วมกันเคาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกันครับผมกับ สิ้นปีครับ 67ก้าวเข้าสู่ปี68ครับผม พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงครับแล้วก็ เขาดาวไปพร้อมกันครับนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับฝั่งพุ่นก็จะเป็นอีก กลุ่มหนึ่งครับนี่พ่อพ่อแม่เพิ่นมาจาก กรุงเทพแน่ชลบุรีแน่ครับนี่ มากางเต็นท์ครับ หลายผู้หลายคนครับอบอุ่นครับผมกับบรรยากาศ ที่ เหน็บหนาวครับ แต่ก็ยังอบอุ่นอยู่นะครับ กะ มาจากคนละที่ครับ มาจากคนละที่คนละหม่องคนละบ่อนครับแต่ว่า มาร่วมกันอยู่นี่ เนี่ยฮะโอ้บรรยากาศแคมปิ้งครับพี่น้อง อบอุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ นะ ตั้งเตาย่างหนูครับ เอาเกิดอิหยังขึ้นฟังพุ่น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น แม่ค้าทั้งใดมาขายลอตเตอรี่ ปาด แม่ค้ามาขายลอตเตอรี่ดึก
ตามมาซื้อ
เอาเลยหมดแล้ว
ตามมาซื้อ
ซื้อแล้วซื้อมาตั้งเต็นท์หมดแล้วครับ
วนมารอบสองก็สิได้อีกรอบสองตัวนี้
เดี๋ยวไม่หน่อยจับ
โอ้ยหมดแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้ว
เอาอีกแล้ว
นี่ครับบรรยากาศ แคมปิ้ง โอ้ขอบคุณครับ
ยังเลยไม่ดู
ว่ายิตายเหลือหน่อยก็เก่าแล้วมั้ง บ่ถึง 7,000
เอาให้พ่อเอก จะให้ เปียกแกกลับมาอีกรอบนึง
นี่แผงนี่
อะไรที่ให้เรากลับมาอีกรอบนึง
บ่เหลือ
โอ้มืออื่นมือนี่ละเราไปเปิดห้องปั๊บเรากลับมาเลย
ขึ้นนี่
เออ
หนาวหนาวหนาว
เปียกนี่แล้วหายหน้าหายตาไม่ทัก
โอ้
ทักมาทักผิดที่เนาะ
ปาด
ทักผิดที่เนาะไม่ทักเฟซเนาะไม่ทักไลน์เนาะ ว่า
หนูนาคือหนูตลาด
หนูหน้านี่ล่ะ อันนี้หนูใส่มาเขาเจ้าใส่มา
มีตัวใหญ่จัง สุดยอดครับผม เนี่ย
มัวๆ ตะไคร่
แคมปิ้งครับ โอ้ย อบอุ่นครับพี่น้อง กับบรรยากาศหนาวๆ ครับ อย่าลืมครับผม มื้ออื่น 31 ธันวาคม 2561 ครับ พบพ้อกันอยู่ที่บ้านหนองคู หมู่ 4 ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับผม แล้วก็วันที่ 1 ครับ เช้าวันที่ 1 ครับ ร่วมพิธีขึ้นบ้านใหม่ของอีหล่าครับผม นี่ครับ บ้านหอบฝันครับ บ้านหอบฝันนะฮะ ระยะเวลาเกือบ 2 ปีครับพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มาร่วมยินดีกับน้องได้นะครับ พ่อๆ แม่ๆ กะที่กำลังเดินทางมากะ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับผม ทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม
มันจะมีเด็กหน่อย มันจะมีเด็กหน่อยผู้หนึ่งเนี่ย เชื่อป่ะ มาหามันจะมีเด็กหน่อยผู้หนึ่ง
เอ้า บรรยากาศร่วมเนาะ พอยีตะ เนี่ย ภาพมุมไกลเนาะ นี่เห็นปะ โอ้ บ่มีแต่เครื่องเสียงเหรอ ฮะ บอกถึงว่าช่วงนั้น ช่วงคอๆ นะ แต่ก็มีเครื่องเสียงกับบ่ดี บ่ดีปานใด โอ้ เต็นท์คือหยังนี่ ฮะ
เออ เอาไว้ของซื่อๆ
แม่นบ่
เขาเจ้าเอาไว้
อย่าว่า
กันหยังซื่อ
มันเป็นอีหยังก็ แนวเล่นเด็กน้อยบ่เนี่ย
เป็นซุ้ม มันเป็นซุ้มเอาไปเก็บของ
บ่ อัน หมายถึงว่าของอีหลีมันเป็นอีหยัง
บ้านเด็กน้อย
บ้านเด็กน้อยแม่นบ่ เออ ก็ว่านะ โอ้ นี่ครับ ผมฟังนี่ก็มีนะ อาร์ต เนี่ย กางเต็นท์รอบบ้านครับผม เนี่ย รอบบ้าน รอบทุ่งนาบ้านอีหล่าครับ นี่ รอบๆ นี่ แม่นเบิดครับผม ฝั่งนี้ก็มีอีกเต็นท์หนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็มีอีกเต็นท์หนึ่งครับ โอ้ เรียกได้ว่าอบอุ่นครับ สนุกสนาน สำหรับปีนี้เนาะ ปีหน้านี่รับรองว่ายิ่งใหญ่กว่านี้ครับผม เพราะว่าทางครอบครัวแม่น้อยก็เป็นเจ้าภาพงานกฐิน 3 ปีครับพี่น้อง เหลืออีก 1 ปีครับ แม่นบ่
อะไร
กฐินเหลืออีกจักปีก็ 3 ปีเลย
ยังบ่ทันได้ครบปีซ้ำกฐิน
บ่แม่นเลย เจ้าภาพ 2 ปีแล้ว เหลืออีกปีหนึ่ง อีกปีหนึ่ง 3 ปีรวดเนาะ 3 ปีรวดครับผม ครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้อง 3 ปีรวดครับผม สำหรับครอบครัวอีหล่าเนาะ ถือว่ามาร่วม
บ่ ตีหยังครับ
ร่วมบุญ
15 นี่น้องก็ 2 ปีแล้ว
ได้นะครับผม พลาดเทื่อนี้ก็เทื่อหน้าก็มาได้ครับ โอ้ อาจสิเสียงสั่นๆ แหน่เด้อครับผม เพราะว่าหนาว
ครับ เลี้ยวซ้ายเลยครับผม เลี้ยวซ้ายเลย เลี้ยวซ้ายเลย เลี้ยวซ้าย
จังใดกะ
ไม่ใช่เลี้ยวลงนี้นะ
สำหรับคลิปนี้ก็คือ
เลี้ยว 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 เลี้ยว
ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ด้านข้างนะครับผม
ปากทางบอกคนนี้
เลี้ยวซ้ายเลยครับ
รอบๆ บ้านอีหล่า
เอาแล้วใครมาแล้ว เอาแล้ว
ถือว่าเป็นบรรยากาศที่หนาวแต่ว่าอบอุ่นครับพี่น้อง เพราะว่า FC ทั้งหลายเริ่มเดินทางมาแล้วนะครับ อีกหนึ่งคนครับ อีกหนึ่งคันมาแล้วครับ รถตู้จากทางใดบ่รู้ครับผม แต่ว่าน่าจะเป็น FC หล่า เพราะว่าเดินทางมา เพิ่งมาถึงครับ ด้วยเทศกาลก็คือรถติดครับ โอเคครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม พบพ้อกันคลิปใหม่นะครับผม ขอให้พ่อพี่น้อง FC อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับผม โชคดีปีใหม่กันทุกคนนะครับผม บ่าวโชคทีมงานมหาเฉพาะกิจขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ